ต่อไปเป็น บี จี พี ยู กับ
ประจวบ
พี ที ประจวบ อันนี้เป็น เฟรดดี้ อัลวาเรสนะครับ เล่นกับพี่มุ้ยเจริญศิลป์นะครับ อ่ะ วางซ้ายนะครับ ออกมาลูกนี้
อืม
ปุ๊บ
switching ดีครับ vision ดีครับ switching ดีทุกอย่าง ลูกนี้ดูกับตาเลยถ่ายทอดสด
ครับ
ไม่ตำหนิใครเลยพี่มุ้ยคนเดียว พี่มุ้ย tap บอลไม่ถูก
<laughs>
แต่มันก็ไม่ใช่ไม่ง่ายหรอกแต่ถ้าถูกเต็มเต็มเลย
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่า ในแง่ของการ switching play จากที่ถูกคู่ต่อสู้เขาบีบกดดันเอาบอลออกมา switching มาด้านไกล เจมายืนพื้นที่ด้านว่างด้านกว้าง
ครับ
แล้วผ่านบอลเข้าไป early pass เข้าไปมุ้ยเข้าชาร์จซึ่งเป็นลูกที่ประตูเกลียดที่สุดเลย cross ไปหลัง line defense กับระหว่าง line หลัง line defense กับประตู ประตูไม่ชอบไม่ชอบเลยเพราะว่ามันโดนกองหน้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าใส่
มันจะกักกันกับระหว่างกองหลังใช่ไหมพี่โอ๊ต
ถูก
แล้วมันโดนกองหลังมันโดนกองหน้าวิ่งเข้าใส่
ครับ
กองหลังประตูประตูเนี่ย
คนหันหลัง กองหลังหันหน้าเข้าหาประตู
อืม
ประตูเนี่ยรับบอลกับรับตีนเท่านี้ นึกออกปะกูจะตายลูกนี้ perfect ทุกอย่างพี่เดี๋ยวพี่บุ้ยจบไม่ได้ไงเสียดายมันน่าจะสวย ไม่มีอะไรตำหนิแค่มันไม่เข้า
โอเค มันเป็นการเล่นแค่สามจังหวะ
ถูก
โยนมาปุ๊บ พี่เจเอาบอลลงปาดเข้ากลางให้พี่มุ้ย
เอาบอลลงแล้วคอด แล้วดีด้วย
โอ้
แล้วพี่มุ้ยก็ tap เพี้ยนเพี้ยนไปนิดเดียว
ครับ มีอะไรเสริมไหมครับพี่วศลูกนี้ลูกนี้ perfect เนาะ
ไม่มีครับ ผมมองว่า ก็ตั้งแต่ดูตั้งแต่ลูกแรกๆมาจนถึงลูกเนี้ยผมว่าลูกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ complete สุดละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ switching ไม่ว่าจะเป็นการเอาบอลลงนะ สังเกตไหมว่าทั้งผมทั้งพี่เบสจะพูดว่าถ้าเอาบอลถ้าเอาบอลลงดี
อ่า
มันจะมันจะเป็นไปอีกหน้าแล้วนี่เจเอาบอลลงมาค่อนข้างที่จะเนียนตาทุกอย่างปึ้ง
ตำตำแหน่งตำแหน่งในการรับก็ดี
แต่ในการรับก็ดีอะไรก็ดีคือมันดีทุกอย่างมันไม่ดีอย่างเดียวคือมันไม่เป็นประตู
อ่า
แค่นั้นเองครับถ้าถ้าในหัวข้อเรื่อง switching
ครับผม โอเคเดี๋ยวไปลูกต่อไปนะครับ ฮึบ กลับมาที่ บี ยู กับเมืองทอง ลูกนี้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ วางออกขวามาให้รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก เล่นต่อกับนิติพงษ์เสลานนท์ แล้วก็คืนกลับมาให้รุ่งรัตน์เนี่ยพยายามเปิด เข้าเขตโทษ
ลูกนี้ดีทุกอย่างเพียงแต่ว่าเทคนิคผิดพลาดทางเทคนิคนิดเดียว
ยังไงฮะ
คือตอนที่หม่งให้ไหมหม่งชงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คือคือในแง่ของการ switching อ่ะดีเลย switching มาพื้นที่ที่มันอันตรายเนี่ยทุกอย่างหมดละหม่งชง เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเซนาโนเนี่ยมาแล้วมันเล่นจังหวะบอลตั้งแต่บอลลอยมาเขาอ่านออกแล้วแล้วเขาไปเล่นในบอลจังหวะ
ถ้ามงถ้ามงแรงเข้าไปในกรอบอะ
ถูกถ้ามงถึงเนี่ย
เออใช่
ที่มันมงพอมงเบาเสร็จคู่ต่อสู้มาพอดีเลยมาเสร็จแล้วนิติพงษ์เสรานนท์เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะครองบอลกลับมาดีกว่า
คือถ้าถ้าหม่งแรงเข้าไปในกรอบภาพมันก็จะเป็นเหมือนภาพที่อ่าเจ
ครับ
เจส่งให้มุ้ย
อ่า
นี่ก็จะคล้ายๆกันคือมันจะ complete ทุกอย่างเพราะว่าจากพื้นที่ที่จากด้านซ้ายถูกไหมครับจากด้านซ้ายของพื้นที่ตัวเองแล้ว switching กลับมาด้านขวา
อืม
แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบพอเหมาะพอเจาะแต่แค่
ใช่
เทคนิคเนี่ยหม่งถ้าหม่งแรงกว่านี้ผมเชื่อว่าเขาก็ตั้งใจที่แบบเขาก็กลัวแรงแหละ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่
อันเนี้ยหม่งหม่งตั้งอันนี้ก็หม่ง
อ่า
อ่า
ตั้งดีกว่าปึ๊บ
มันตั้งมันเบาไปใช่ไหมเบาๆเสร็จ
แต่จริง
ถ้า ถ้าโหม่งแล้วบอลมันถึงนี่อ่ะ
อ่า
แล้วนิติพงษ์วิ่งเข้าหาเนี่ย
วิ่งเข้ามาหาเลยมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งเลย
ๆโอ้ ครับ
แค่นี้เดียวผิดพลาดทางนี้นิดเดียว
แล้วลองดูนะถ้าถ้าหม่งแรงเซนเตอร์อยู่นู่นสองคนอ่าของผู้เล่นเมืองทองคือเขามีทั้งยิงหรือส่งเลือกได้เลยแต่นี่คือหม่งเบาแล้วก็นิติพงษ์เขาเหมือนผมเชื่อว่าเขาน่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้ว
ใช่เขาไม่กล้าที่จะเสี่ยงเข้าไป
ใช่ใช่
จะไปต่อ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรตำหนิต้องชมเพียงเพียงแต่ว่าแบบมันเบาไปนิดนึง
ต้องชมต้องชม นิดเดียว
แล้วถ้ามันเป็นการปุ๊บเนี่ยอ๋อโอเคตวัดไม่น่าจะทันละ
ไม่ทันละ
ตวัดเข้าเขตโทษเลยไม่น่าทันละต้องต้องวนกลับมาก่อน
ไม่น่าทัน ใช่
อ่า
นะครับแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปตรงนี้เนี่ย คือตั้งแต่ที่ธิติพันธ์ได้บอลนะครับ
อ่า
กองหลังเมืองทองตอนนี้
อ่า ก็ยืนดีนะ
อันนี้คือปกติไหมพี่โอ๊ต
คือคือก็ปกติแหละเพราะว่าผู้เล่นที่เป็นแบ็คขวานะครับของ
อืม
บี ยู เนี่ยเขายืมเข้าไปพื้นที่ half space
ใช่
เพื่อจะดึงดึงดึงแบ็คไม่ให้ไม่ให้ออกมาหาปีกเขา
อืม
ครับ
อืม
มันค่อนข้างที่จะโอเคแหละแล้วก็ลองสังเกตเนี่ยผู้เล่นเมืองทองอีกคนหนึ่งพยายามที่วิ่งตามแบ็ค
อืม แบ็คตัวนี้คือนิติพงศ์
อ่า
วิ่งจากตัวนี้ไปสู่พื้นที่ half space อ่าประมาณนั้น
อ่า อ่า
เออ
คือมันมันมันไม่มันไม่มีอะไรผิดอ่ะแล้วผมผมก็ชอบด้วยเพราะบอลพี่แบนเป็นบอลเคลื่อนที่
อ่า อืม
อืม
บอลเคลื่อนที่ตาม step ไปเรื่อยๆแล้วบอลลงผมว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะลงล็อกแหละเพราะว่าจากฝั่งขวาก็บิวอัพจากฝั่งขวาแล้วค่อยเคาะเคาะเคาะไปฝั่งซ้ายแล้วก็สวิตช์กลับฝั่งขวา
ครับ
สวย
ค่อนข้างที่จะลงลงตัวเลยแหละ
สวยเลยแหละเพียงแต่ว่ามัน
นิดเดียวอ่ะตรงเนี้ยตรงจังหวะมงอ่ะผมเชื่อว่าถ้าถ้าตัวน้องเขามองตรงเนี้ยเขามงกระทุ้งให้มันแรงไปอีกหน่อยนึงอ่ะมันก็หลุดอ่ะ
นิดเดียว
น้ำหนักบอลมันขาด
ใช่แต่แต่ถามว่าฟุตบอลมันไม่มีอะไร
เออ
complete หรอก
ครับ
มันมันอยู่ที่ว่าจะเลือกเล่นอะไร
อืม
มันแค่เสี้ยววินาที
แต่แต่จินตนาการทุกอย่างที่
มาหมด
เยี่ยม
ถือว่าโอเคสองลูกเนี้ยลูกกี้นี้กับลูกเนี้ยก็ผมว่าโอเคเลยแหละ
เออนะอ่ะลูกนี้ผ่านนะครับโอเคใกล้จะจบแล้วนะครับอ่ะลูกรองสุดท้ายเป็นบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับคิมมินยอกวางให้รามิวแล้วก็เล่นร่วมกับศศลักษณ์นะครับ
อืม
อืมอีกทีนะ
เนี่ยครับ stop ตรงนี้เลยเนี่ย
เชิญ
ครับ
ผู้เล่นผู้เล่นมิดฟิลด์ของบุรีรัมย์เดินอยู่ตรงนั้นเพื่อจะดึงแบ็คถูกไหมฮะแบ็
อืม
ครับ
คของลำพูนเข้าไปเพื่อจะเปิดพื้นที่ให้คนที่อ่าคือเนี่ยมันลงมันลงล็อกหมดทุกอย่าง
อ๋อ
มันลงล็อกหมดทุกอย่างแล้วจากฝั่งขวาแล้วนู่นเขาชูมือนานมาก
ครับ
เขาโชว์แล้วว่าเขาเขาจะบอลตรงนี้
เขาพร้อมจะเอาตรงนี้
เขา
เห็นแล้ว
กับ
เขาไม่เอา
อืม
ตรงนั้น
เขาไม่เอาตรงนี้
ใช่
ด้วย ด้วยเอาตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าถ้าเอาตรงนี้ตรงนี้ก็วิ่งมาทันอยู่
ถูก
เอาตรงนี้อะ safe ไว้ก่อน
เอาที่ตัว
ใช่เอาที่ตัวบางทีมันไกลอะถ้ามันจะมาเอาตรงนี้มันไกลเอาตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวมันเผื่อเผื่อมันจะ off ด้วย
มันยังไม่ได้เข้าในพื้นที่
ใช่
โซนสุดท้าย
แล้วถึงได้ตรงนี้จริงตรงนี้เขายัง
อืม
อ่า
กองหลังก็ยังมาทันอยู่
มา cover ทัน
เขาก็เอาตรงเนี้ยพอแล้วแล้วเพื่อจะมาสร้างเกมใหม่ กันหนึ่งไม่มีไม่มีอะไรเสีย
อืมลูกนี้ก็คือขอบอลรับที่ตัวว่าง่าย
ใช่ก็โชว์เลยฉันยืนรับบอลเนี่ย
เนี่ยเราเราดูผู้เล่นคือ
ถ้าคุณถ้าคุณวิ่งเขาเรียกโชว์รันวิ่งให้เห็นนะแต่นี่เขายืนรับบอล
อ๋อแต่อันนี้ถือว่าวางก็เผื่อให้ไปรับบอลด้วย
ไม่เขาให้ที่ตัวเลย
ที่ตัวเลยฮะ
ใช่เคลื่อนไปสามสี่เก้านี่คือการให้ที่ตัวแล้วล่ะ
อืม
นะครับ แล้วมาร่วมเล่นผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะ
โอเคอยู่
โอเค
มาร่วมเล่นแล้วดูการร่วมเล่นเขามีผู้เล่นบุรีรัมย์แค่สองคนไปร่วมเล่นตรงนั้นแต่ผู้เล่นของลำพูนมีถึงสาม
ครับ
มูลาแมตช์นี้เล่น ครึ่งแรกนะเอาครึ่งแรกเดี๋ยวแต่ว่าครึ่งหลังก็ไม่ต้องไปนับเพราะว่ามันสองศูนย์เขาก็เขาก็คุมเกมแล้ว
ครับ
ครึ่งแรกเล่น เอานะน่ากลัวอีกแล้วล่ะ แล้วอย่าไอ้ปีกตัวเนี้ย
อืม
ไม่รู้นอกเรื่องหรือเปล่า
ได้ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
อาเซอร์ไบจานใช่ไหม
ครับรามิว
ถ้าเขาปรับตัวได้เมื่อไหร่เนี่ย
เจราเยฟ
อือหือ ตอนนี้เขายังปรับตัวไม่ได้ยุโรปตะวันออกเนี่ย
อืม
น่ากลัว
อ่าคือมองว่า รามิวนี่ค่อนข้างอันตรายนะครับ
คือตอนนี้เขา เขาเหมือนวิลเลียมป๊อปตอนที่มาเมืองทองใหม่ๆอ่ะโอ้โหมามาทำไมมึงส่งกลับเนี่ย แล้วพอเล่นไปได้ครึ่งฤดูกาลโอ้โหวิลเลียมป๊อปขาดวิลเลียมป๊อปเหมือนขาดใจ
อืม
ไอ้ตัวนี้ผมอาจจะไม่ไม่ถึงวิลเลียมป๊อปหรอกแต่ดูแล้วมัน ผมมองว่ามันเขาดีกว่านี้ได้อีก แล้วถ้าเขาดีกว่านี้ได้อีกเนี่ย
อืม
กับ ชื่ออะไรนะไอ้ ผิวสีอะ ที่เล่นสลับข้างกันอะ
นินิโคลาคาโดโซ
อ่า
ตัวนี้ไหมฮะ
อ่า ก็ ก็เติมการเรียกว่าขาดสุพนัทหายไปเงี้ยแล้วก็
อืม
อะไรนะไอ้บูนิกิหายเนี่ย
ครับ
ก็ก็โอเคเลยสบายเลย
อืม
ไม่ไม่ drop เพอร์เพอร์ดีกว่าด้วย
อืมนะฮะ อ่ะก็ ถือว่าทำบอลได้ดูได้ดุดันมากขึ้นนะ พี่โอ๊ตได้ดูมารินอส
ดูครับ
นะฮะมารินอสที่พี่อุ้มเล่นนะครับเป็นยุคที่
อ่าฮะ
อ่าปาปาสเป็นมือขวา บอลทรงเนี้ยไอเฉพาะนัดนี้นะมันมีกลิ่นอายของความเป็นอังเก้มาไหมมารินอสมาไหม
มารินอส
ก็ก็มีแหละครับเพราะว่าเอ่อด้วยวิธีการเล่นเอ่อฟุตบอลไทยในสมัยปัจจุบันผมมองว่าปีกส่วนใหญ่ชอบเล่นข้างใน แต่วิธีการเล่นของมารินอสคือปีกจะทางออกสุด
ครับ
แล้วก็พอพอพื้นที่ half space เนี่ย มิดฟิลด์สองคนจะพุ่งขึ้นไป
อืม
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแต่ถามว่า ถ้าจะให้เหมือนเป๊ะๆแหละผมว่า โค้ชทุกคนก็ทำผมก็ทำบอลให้เหมือนพี่เบ้ไม่ได้ผมก็ทำบอลให้เหมือนคนอื่นไม่ได้
เออ
มันเป็นมันเป็นปรัชญาใครปรัชญามัน
มันต้อง
ครับ
มันมีส่วนด้วยแล้วก็มันต้องทำตามทรัพยากร
ใช่
ของตัวเอง
ของตัวเองของทีมตัวเองว่ามีอะไรบ้าง อยู่ที่อยู่ที่ตรงนั้นด้วยแต่ถามว่าลูกนี้ก็ผมว่าส่วนตัวโอเคนะสองสามลูกหลังหลังหลังมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ
อืม
กับการที่บอล switching play